อุ๊ย thank you เปลี่ยนเพลงบ้างนะคะ พี่พี่หายไปไหนหมดแล้วอ่ะ หนูจำชื่อไม่ได้แล้วเนี่ยหลายคนเกิน <laughs> Adil hello your hair yes my hair Miko Miko can private สาราคนสวัสดีค่ะ อาจจะอ่านไม่ทุกคนนะคะ อ่านไม่ทันด้วย My hair แคปอะไรพี่เบียร์ แคปเหรอ แคปแล้วยัง แคป แคปยังแม่ แคปแล้วใช่ไหมคะ แคปแล้ว โอเค ปล่อยไฟ ถ้าหนูร้องเพลงพี่เขาได้เดี๋ยวจะร้องให้ฟังแล้ว
Hot boy. She said, you need to stop fucking with them thighs, boy. I said, you need a real
ปล่อยผมแล้วสวยเกิน เขาบอกว่าเป็นปอยแล้วพี่เบียร์
for I'm triple X love. Okay, I done my little mama. Goodbye to the good girl.
หนูไม่สวยขนาดนั้นหรอก
No figure, I Tupac took her. I'm laid up with my new thing. She let hit on my new chain. Then the mood changed. My name changed from Lil Wayne to Who Wayne. Oh, Lord. She grinding on this grind, oh, Lord. I'm drowning, I'm gonna need that Coast Guard. And when it comes to that, I give her
จังซี่มันต้องถอน
She's looking for love. She said she's single and I'm her feature. Oh my God. Move that baby.
พี่ประสิทธิ์สวัสดีค่ะ Give your gift I give your present present พี่นนท์ไงขอบคุณสิบถั่วค่ะอุ้ยได้สมาอีกแล้วค่ะ พี่นนท์ขอบคุณค่ะ ไหน น้องบัตตี้หายไปไหนแล้วคะ <laughs> บัตตี้ไปไหนแล้วคะบัตตี้ สวัสดีค่ะจิรศักดิ์ เคน where you come from ยงกิ รอหลังไมค์นะครับ อินโดนีเซีย ฮัลโหล อินโดนีเซีย สวัสดีค่ะ อ๋อ ไม่มีบัตตี้เมติชดา มีแต่ลินลดาค่ะพี่เบียร์ เป็นลินลดาค่ะ ถ้าให้ก็เอาสิคะพี่โก้ พี่นนท์พี่นนท์ขอบคุณค่ะ อุ้ยดีใจจังเลย ขอบคุณนะคะ อ่ะหนูหมุนหมุนหมุนอันนี้ให้พี่อีก พี่นนท์ขอบคุณค่ะ Hello beautiful oh my god thank you ten kiss เคนคิสแล้วพี่นนท์ จุ๊บสิบครั้งแล้วนะคะ วันนี้หมานหมานหยิกกีแก้บนก่อนนอน ติ้วก่อนนอนพี่เบียร์ <laughs> เจ็ดจุดสองนิ้วมันยาวเปล่าโอ้โห พี่เบียร์ยาวไหมจะถามพี่เบียร์ดู สับปะรดหวัดดีค่ะ ขอบคุณพี่นนท์พี่นนท์อยู่ที่ไหนคะ อยู่ภาคใต้หรือเปล่าถ้าภาคใต้น้ำท่วมนะคะ ไม่ชอบสียาวแบบนี้ วันนี้คือสวย พี่เอ็มทำเป็นชม หนูสวยทุกวันพี่เอ็ม ใช่เขาอยู่ใต้ มาเชียน thank you thank you thank you จะบอกว่าบ้านเราน้ำท่วมด้วยแหละ จังหวัดอะไร จังหวัดสงขลา ท่วมไม่เยอะ ไม่เหมือนนคร นครท่วมเยอะกว่า เพราะนครมันเป็นจุดศูนย์กลางของพายุอะค่ะ รอบนี้ แต่ของสงขลานี่คือเฉียวเฉียว ชุดนอนหวานพี่เอมหวานก็ต้องให้อะไรหนูบ้างสิคะ ปัตตานีท่วมไหม ไม่รู้ว่าต้องถามแม่ลีดู คีรีวงศ์ด้วยใช่คีรีวงศ์ท่วมหนักมาก คีรีวงศ์นี่คือท่วมแบบ เกือบถึงสะพานอ่ะ ใช่ค่ะฝนตกหนักค่ะ ตกมาประมาณ ตอนแรกมันตกมาแล้วสามวันติดกัน แล้วมันก็หยุดไปวันหนึ่งแล้วมันก็มาตกอีกตอนเนี้ย เขาอยู่คีรีวงศ์แล้วเป็นยังไงบ้างคะได้ขนของหรือเปล่า หรือว่าท่วมหมดแล้วคะ เคน oh thank you thank you เคน ตีพุงยี่สิบทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบแล้วค่ะเคน twenty time for เคน
ใจคุณ ว้าว
จันทบุรีไม่ตกภาคกลางไม่ตกค่ะ ตกแต่ภาคใต้ ภาคใต้พายุเข้า ไม่ดูข่าวกันเหรอคะ
Can we
ท่วมท่วมที่นครน่ะเยอะมาก ตอนนี้น้ำกำลัง แทงถนนขาด
me feeling right?
เมือง ก็หมดใช่หนูเห็นน่ะ เอาสองพันก่อนได้ไหมคะมีแต่เดือนมันสา
Get it on. You
เอาค่ะ เอาเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ
bed gon' be breaking. Your legs keep on shaking, but
อยากให้ตกมากเลยครับร้อนมากใช่ทุกคนอยากให้ตกหนูก็อยากให้ตกแต่คือแบบมันท่วมบ้านคนอื่นไง
love you from the
สงสารเขาสงสารคนน้ำท่วม
you bad, I beat your back, girl, I give you a beating.
เอาด้วย
Hey, now you telling me how much you need me. Put you on the floor, up in your legs, and then
เดี๋ยวอีกสิบห้านาทีเขาลงแล้วนะตัว
I got your body leaning. You spilling everything, and that's what happens.
ถูกหวยเลยอยากเปย์สาวๆครับอุ๊ยถูกหวยด้วย
From the side.
มันเลยงั้นมันเลยขอมันเลย ถูกเท่าไหร่อะคะเก้าสี่หรือแปดสี่ มาซิน thank you thank you baby
Me patrolling you, me patrolling you, me patrolling you.
ถูกเก้าสี่อุ๊ยดีจังเลยอะ
The bed gon' be breaking.
เขาไม่ถูกอะ ถูกกิน
That's what happens.
ถูกกินทั้งตัวเลย
Me patrolling you.